ยินดีต้อนรับสู่มาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของเล่นชุดเต่านินจาและอาวุธนิวเคลียร์โคนเขียว ก็แพ็กเกจของของเล่นชุดนี้นะคะ ก็จะมาในกล่องกระดาษที่มีรูปเต่านินจานะคะ และด้านในก็ จะเป็นกระบอกใส่อาวุธนิวเคลียร์โคนเขียวแบบนี้ค่ะ ก็เป็นของเล่นที่เหมาะสำหรับเด็ก อายุ สี่ ปีขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เขาก็มีเขียนเอาไว้ว่าเหมาะสำหรับเด็กอายุ สี่ ปีขึ้นไป ของเล่นยี่ห้อนี้นะคะ ก็จะเป็นของเล่นจาก Playmate ส่วนเต่านินจาเวอร์ชันนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันที่ออกแบบมาให้เหมือนกับการ์ตูนแอนิเมชัน เดี๋ยวเราจะ มาแกะดูคู่มือการเล่น ด้านในกันค่ะ ว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้าง อันนี้ก็จะเป็นกระบอก อาวุธโคนเขียว เขาบอกว่าในในโคลนนี้ก็จะมีเซอร์ไพรส์มี เต่านินจาเบบี จะเป็นการแพร่พันธุ์ของเต่านินจาค่ะ นี่ก็น่าจะเป็นคู่มือนะคะ เดี๋ยวลองลองเปิดดู อ๋อ มันไม่ใช่คู่มือค่ะ มันเป็นโบรชัวร์แนะนำของเล่นเซต อื่นๆ นี่ก็เช่นกันค่ะ แนะนำของเล่นชุดอื่นๆ จากเต่านินจาเพลเมท ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ของเล่นจาก Playmate เต่านินจา แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาขอเล่นเจ้า กระบอกนิวเคลียร์โคนเขียวนี่ก่อนนะคะ ก็ดูเหมือน เป็นสารกัมมันตภาพรังสีอาวุธร้ายแรงอะไรสักอย่างนะคะสำหรับกระบอกนิวเคลียร์โคนเขียวนี่ ตรงฝาเปิดค่ะ เขาก็มีคำแนะนำว่าให้เปิดฝาออกสำหรับ เล่นอาวุธโคลนเขียวนี่นะคะ เราก็แกะออกมาแล้วก็ด้านในเขาก็มีฝาปิดให้อีกชั้นหนึ่งค่ะ เราก็จะต้องเปิดฝาด้านในออกมา หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ค่ะ โคลนเขียวหนึบๆ เดี๋ยวเราจะลองเทออกมาค่ะนี่ค่ะ อือ อือก็รู้สึกแย่ๆดีค่ะคุณผู้ชม อือ จึกกระดือจึกกระดือมือดีค่ะ ก็เป็นเหมือนเจล สีเขียวนะคะ แล้วก็สามารถ เหนียวยืดได้ ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเป็นอาวุธของเต่านินจา แล้วก็ นอกจากเป็นโคลนเขียวเหนียวยืดแล้วนะคะ ก็ยังมีสายพันธุ์ของเต่านินจา ซ่อนอยู่ข้างในน้ำสีเขียวอันตรายนี้ ก็จะเป็น เต่านินจาเบบีค่ะ แอบอยู่ในโคลนเขียวแบบนี้ พอลองจับเล่นดูแล้วก็รู้สึกสนุกดีนะคะ ถ้าเราไปแกล้งเพื่อนเพื่อนก็คงจะประหลาดใจน่าดูว่าเธอเล่นอะไรโคลนสีเขียวอะไรเนี่ย พอเราเล่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเก็บใส่โหลไว้ได้เหมือนเดิม สามารถเล่นได้หลายครั้งค่ะ แล้วก็เจ้าเต่านินจาเบบีนี้นะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ดูแล้วก็น่ารักดีค่ะ เดี๋ยวเรา จะเก็บเจ้าเต่านินจาเบบีนี้ไว้ในโหลก่อนนะคะ ก็ถือว่าเป็นอาวุธสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มาพร้อมกับ นิวเคลียร์โคนเขียว เก็บเข้าไปไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ ก็ถือว่าเป็นของเล่นที่สามารถสร้างความประหลาดใจได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกกับวิดีโอของเรานะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะชมวิดีโออื่นๆจากรายการของเรา ก็สามารถติดตามเราได้ทาง YouTube และกด Subscribe ได้ฟรีนะคะ เราจะได้แจ้งคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าของเล่นใหม่ๆ แล้วก็เราอยากให้คุณผู้ชมช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆของคุณเพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วยนะคะ เราขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก เราพบกับเราได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ